ทักทายวันหยุดเนาะจ้า มื้อนี้สิพาไปปลูกต้นหอมเนาะ หลังจากมื้อวานที่เราเตรียมแปลงกันมาหมดมื้อ มื้อนี้ก็เริ่มปลูกนะจ้า ต้นพันธุ์ที่เราใช้ปลูกก็เป็นพันธุ์ที่มาจากสวนเราเองเนาะจ้า ขยายพันธุ์จากสวนเจ้าของแล้วก็ปลูกขายเอง ก็เริ่มปลูกไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้า พ่อกับแม่ก็เฮ็ดแปลงข้างหลังรอ เราก็ปลูกตามไป ปลูกเสร็จแปลงแรกก็ไปแปลงที่สองต่อเนาะจ้า ผ่านไปสองชั่วโมงก็ผลงานก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ก็เริ่มดึงน้ำลงมาใส่คลอง นี่จ้ะวิธีการดึงน้ำดึงจากสายยางลงมาเนาะจ้ะ ดึงจากสระใหญ่ลงมาเนาะจ้ะ พอน้ำเริ่มได้ที่เราก็เริ่มรดโดยการใช้ถังสาดน้ำจากคลองขึ้นเทิงแปลงผัก วิธีนี้บ่ได้ลงทุนนะคะ บ่ได้เสียค่าน้ำมัน ลงแต่แรง หลังจากรดน้ำแปลงผักสองแปลงแล้วก็เสร็จภารกิจมื้อนี้จ้า นี่ก็ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบรอบเนาะจ้ะ จากมุมสูง แปลงผักเราก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมื้อหลังจะพาไปเบิ่งสระที่เราดึงน้ำลงมาเนาะจ้า ว่าเรามีน้ำหลายปานใด เราจั่งสามารถปลูกผักได้ อ่า ทั้งฤดูแล้ง เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็น อ่า เป็น เป็น เป็นไร่นา เป็นแปลงปลูกข้าวเนาะจ้ะ พอหมดฤดูกาลข้าวเราก็มาปลูกผักต่อ ประมาณนี้เนาะจ้า